การแนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีครับตี้ GT Garage ครับอัตคุณโคจรวิสาร
อาจารย์เราไม่ได้เจอกันนานมากๆแล้วนะครับ
นานมากนานมากต้องบอกเลยนานมากก็คือช่วงนี้ไป อยู่กัมพูชาค่อนข้างบ่อยนะฮะแล้วก็ไปยาวเหมือนกันไปช่วยนายหยามนายหยามเขากำลังพัฒนา วงการมอเตอร์สปอร์ตที่นั่นแล้วก็ ยังต้องการบุคลากรต้องการโน้ตฮาวอะไรจากจากจากเราอยู่เราก็ไปช่วยอะไรเงี้ยครับ
ล่าสุดเขาลือกันว่าอาจารย์สร้างรถ drift จาก
รถบังคับ
รถบังคับ
จริงจริงๆมันก็คือ basic อะเนอะรถรถบังคับเนี่ยต้องบอกเลยมันก็คือรถเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น drift เป็น circuit นะฮะทางเรียบ หรือว่ารถออฟโรดเป็นสไตล์ buggy รถกระโดดอะไรเงี้ย มันก็คือรถเหมือนกัน หลักการเดียวกันแต่เพียงแค่ว่ารถบังคับเนี่ยมันสเกลมันเล็กยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าผมจะเปลี่ยน roll center ข้างหน้าเนี่ย ปีกนกบนเนี่ย ด้านในอ่ะผมแค่ขันน็อตแล้วเพิ่ม shim เข้าไปเปลี่ยนมุม ลด shim เปลี่ยนมุมถามว่ารถอย่างเงี้ยจะเปลี่ยน roll center หน้ายากไหมยากมากนะ มันไม่สามารถมาเพิ่ม shim หรือว่าอะไรได้ง่ายๆอย่างคนทั่วไปก็จะมีขายลูกหมาก ลูกหมากซิ่ง คือปรับ roll center อะไรเงี้ยลูกหมากซิ่งเนี่ยมันจะทำให้ roll center สูงขึ้น เพราะว่ารถที่ load เตี้ยมากๆปีกนกล่างมันจะแอน มันก็ทำลูกหมากซิ่งขึ้นมาให้มุมปีกนก roll center มันกลับมาสูงเหมือนเดิมอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้แต่รถยนต์อ่ะจะเป็นสเกลที่ทำยากมากคือมันเป็นสเกลที่เล็กแล้วก็รถบังคับอ่ะพอสเกลมันเล็กอ่ะชิ้นส่วนมันง่ายแค่ขันน็อตแล้วก็เป็น shim อลูมิเนียมเพิ่มขึ้นทีละครึ่งมิลครึ่งมิลครึ่งมิลในทำนองเดียวกันชักเลี้ยวอ่ะ ชักเลี้ยวอย่างเงี้ยคือผมผมกล้าพูดเลยว่าอุปกรณ์รถ drift ที่ทำมาขายในรถจริงทุกวันนี้ก็มาจากรถบังคับทั้งนั้น การเปลี่ยนมุม เค พี ไอ การเปลี่ยนมุม Ackerman หรือว่าการจุดศูนย์กลางล้อจะเยื้องอยู่หน้าแกนเลี้ยวหลังแกนเลี้ยวทุกอย่างรถบังคับมีมาก่อนหมดหลักการรถยนต์ก็ไม่หนีจากรถบังคับแต่แต่อย่าลืมว่ารถยนต์เนี่ย ไม่ง่ายชักเลี้ยวเป็น rack ใช่ไหมการที่เราจะขยับ rack เดินหน้าถอยหลังให้มุมชักเลี้ยวมัน ตกลงหรือยืดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เลย มันทำไม่ได้เลยมันต่างจากรถบังคับไม่สามารถขยับ ทุกอย่างอยากแก้อาการรถทำเสร็จภายในสองนาทีสองนาทีเราไปวิ่งเห็นอาการเลย อะไรเงี้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าอาการ รถจริงกับรถบังคับเหมือนกันไหมผมบอกเลยเหมือนกันเด้เลยล้อหน้าเปิดอาการเปลี่ยนยังไงมุม Ackerman ติดลบเลี้ยวแล้วเอาเลี้ยวแล้วอินอาการเป็นยังไงไม่ต่างอะไม่ต่างกับรถจริง
ในส่วนของคันนี้ครับอาจารย์อาจารย์ไม่ได้วิ่ง Souped Up มากี่ปีแล้วครับ
โอ้ก็วิ่งตลอดนะก็ก็ยังวิ่งแต่ว่าผลงานไม่ค่อยดี คนก็เลยไม่เห็นเลยจานตี้มาว่าวะอะไรเงี้ยต้องยอมรับว่าเวลามันน้อยงานฝั่งนู้นก็เยอะแต่ปีนี้จะพยายามแล้ว <laughs> จะพยายามให้เวลากับเขาให้เยอะขึ้น ฮะเพราะอันนี้ก็เริ่มเริ่มทำแล้วเหลือเวลาอีกประมาณเดือนเศษๆเนาะเดือนกับหนึ่งอาทิตย์ปกติเนี่ย ยังจอดอยู่ <laughs> ปกตินู่นเลยอาทิตย์สุดท้ายมาเช็คความเรียบร้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ซ้อมไปถึงก็วิ่งเลยคอแรกก็คือซ้อมอะไรเงี้ยปกติเราจะเป็นอย่างนั้น บวกกับรถจอดไว้นานอะไรเงี้ยแล้วอุปกรณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันก็เก่ามากแล้ว Souped Up ปีที่แล้วเนี่ยโช้คพัง โช้คพังแกนโช้คกับตัววาล์วในโช้คอ่ะ แม่งหลุดเกลียวตรงนั้นมันหลุดแต่ว่ารถมันนั่งยืนพื้นอยู่เนี่ยเราไม่รู้ เพราะน้ำมันไม่รั่วออกมาแก๊สไม่รั่วออกมาเราก็ไม่รู้เราก็แข่งรถเราก็เป๋ตลอดตลอดปีที่แล้วเราเป๋ทุกรันเลย เป๋แบบไม่มีสาเหตุมุมลงมุมล้ออะไรก็เช็คดีแล้วเสร็จปุ๊บมาเมื่อเดือนที่แล้ว หรือโช้คมาเปลี่ยนสปริงเซ็ตค่าเค พอรื้อออกมาปุ๊บหลุดเลย แกนโช้คกับตัวโช้คหลุดแยกออกจากชิ้นทุกแยกชิ้นกันออกมาเราก็โอ้โหเราคือเราไม่มีเวลาด้วยต้องยอมรับว่าผิดพลาดนะบางอย่างเรามองข้ามอะไรเงี้ยคือปีนี้เราก็เริ่มไวหน่อยอันนี้ก็รื้อรื้อเช็คหมดเลย ช่วงล่างทุกตัวโช้คหน้าโช้คหลังอะไรเงี้ยฮะ
เวลาที่เคยทำได้ดีที่สุดครับอาจารย์
แปดจุดเจ็ด แปดจุดเจ็ด ตอนเป็นขับสี่นะน่าจะ สองสาม ปีที่แล้วแล้วนะ
ณวันนี้ก็โดนทำลายสถิติไปแล้ว
อ่ามีคนเร็วกว่าเราแล้วคือจริงๆอ่ะตั้งแต่เริ่มทำ Honda มาเราก็เร็วมาตลอดในแต่ละช่วงอ่ะก็จะมีคนเข้ามาเล่น และหลายครั้งเวลาเขาเข้ามาเล่นน่ะเขาก็มีเร็วกว่าเราบ้างซึ่งซึ่งเราไม่ได้ชนะมาตลอดอยู่แล้วเราก็มีแพ้บ้างอะไรบ้างคือมันจะสนุกว่ามันสนุกตรงนี้แหละ ถูกไหมฮะมันมันคนนั้นเร็ววันหนึ่ง ในอนาคตเราก็อาจจะกลับมาเร็วซึ่งซึ่งมันยังไม่ถึงเรายังไม่รู้ความสนุกมันก็อยู่อยู่ตรงนี้แหละว่าคนนั้นจะรักษาแชมป์ได้ไหม แล้วเราจะเรียกตำแหน่งแชมป์เรากลับคืนมาได้ไหมคือมันเป็นการต่อสู้กันทุกๆปีเหมือนเหมือนธรรมเนียมอะเนอะต้องมาเจอกันปีละครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ดูดูความพร้อมทุกคนว่าแค่ไหนผมผมเชื่อว่ารถอย่างเงี้ย สมัยนี้นะ เครื่องระดับพันม้าทำได้ทุกที่ ช่วงล่างระดับ แปดวิเก้าวิทำได้ทุกคน ถูกไหมเพราะวิวัฒนาการมันมันไปแล้วแล้วก็แหล่งข้อมูลอ่ะ มันค่อนข้างเปิดกว้างมันไม่เหมือนสมัยเราเล่นเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วใครรู้ทิกก็ไปก่อนใครไม่รู้ก็ยังอยู่ตรงนั้นนะแต่ตอนนี้มันเปิดกว้างข้อมูลหาง่ายและและและใน community ของเราเราก็มีการแชร์กัน คนที่แข่งด้วยกันเราก็แชร์กันเฮ้ยพี่ผมใช้อย่างงี้นะ น้องใช้อย่างงี้นะอะไรเงี้ยคือเราแชร์กัน เราเหมือนมาแข่งกีฬากันสนุกสนุกสุดท้ายอ่ะตอนมาแข่งกันนะมันไม่ได้วัดว่าใครเก่งกว่าเว้ย มันวัดว่าใครพร้อมกว่าแค่นั้นแหละคนขับหนึ่งนะ รถทีมงานอย่างครั้งที่แล้วเนี่ยโช้คพังเนี่ยถือว่าไม่พร้อมนะถ้าความคิดผมถูกไหมฮะเพราะเราไม่เช็คเองเราก็ชะล่าใจว่ามันเอ้ยไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรเงี้ยสุดท้ายมาวัดกันที่ความพร้อม วิ่งได้ครบรันไหมและสามารถในสี่รันที่เราวิ่งอ่ะสามารถหาสถิติของรถคันนี้ ได้หรือเปล่าอย่างสมัยเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่รถเราอาจจะได้เปรียบเขาเยอะ เราก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ซ้อม คอรันแรกเราก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะไรเงี้ยพอพอเราเริ่มคุ้นเริ่มจะปรับตัวได้ มันก็เร็วเลย เราก็อาจจะ ได้เปรียบคู่ต่อสู้หน่อยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว ทุกคนฝีมือดีหมดของถึงกันทุกคนของแพงๆก็ซื้อได้กันทุกคนอะไรเงี้ยฮะมันก็เลยไม่มีความเหลื่อมล้ำตรงนั้นสุดท้ายใครเตรียมพร้อมใครซ้อมมาดีกว่าก็น่าจะชนะเครื่องเคอยู่ฮะยังเหมือนเดิม ท่อนท่อนตรงเครื่องนี้ก็ยังเป็นเครื่องที่เคยวิ่งในขับหน้าสมัยก่อนนู้นเลย เครื่องตรงนี้ก็อยู่ประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วนะเอาจริงๆแต่ก็มีรื้อเช็คบ้างมีเช็คชาร์ปเปลี่ยนประเก็นฝาเช็คสปริงวาล์วอะไรพวกเนี้ยเช็คให้มันอยู่ใน condition ที่มันโอเคอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมแต่ pattern ของรถคันนี้ปีนี้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะ ถ่ายกำลังลงล้อหน้าล้อหลังอะจากที่เคยวิ่งมาตอนนี้เราเปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนไปอีกทางฝั่งตรงกันข้ามเลย อัตราทดเกียร์ก็เปลี่ยนเมื่อก่อนวิ่งเกียร์หนึ่งพอดีพอดีกดวืดสับสองอะไรเงี้ยปีนี้เกียร์หนึ่งจะยาวมาก ลองติดตามชมดูได้เลยว่าเกียร์หนึ่งจะยาวมากเราก็จะกลับคือเมื่อก่อนเราเราอิงฝรั่งเห็นฝรั่งเขาสับเกียร์หนึ่งออกหืด หกสิบฟุตหนึ่งหนึ่ง เราเคยพยายามทำแล้วหรือว่ารถคันอื่นในไทยเนี่ยก็พยายามทำแบบนั้นอยู่แต่มันไม่ได้เท่าเขาไง เร็วสุดก็หนึ่งสามมันไม่มันไม่เจอแล้วมันไม่มีคือมันไกลมากนะหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสามเนี่ยคือเราก็มองว่าโอเคหกสิบฟุตตรงนั้นไม่ได้อะ ไม่เป็นไร เราเราเปลี่ยนเกียร์หนึ่งให้ยาวเลยให้มันมาชูดช่วงแบบร้อยเมตรสองร้อยเมตรต่อไปอะไรเงี้ยว่ามันจะแตกต่างไหมให้คือให้มันเหมาะกับสนามบ้านเราฝรั่งเกียร์หนึ่งยาวออกเปี้ยงกองอยู่ตรงนั้นเลย เพราะเขาออกไม่ไหวเพราะสนามเขาเกาะมาก คือคือถ้าไม่เกาะไม่มีทาง Honda เมืองนอกจะวิ่งได้หกสิบฟุตหนึ่งหนึ่งใช่หนึ่งหนึ่งสี่เมื่อก่อนขับหน้าก็หนึ่งสี่ แต่แต่คนที่เร็วๆบ้านเราอ่ะเขาเขาก็วิ่งกันได้หนึ่งสาม บางคันก็วิ่งได้หนึ่งสามอะไรเงี้ยหมายถึงรถขับสี่สี่สูบนะ ใช่แต่มันก็ไม่เห็นนะไม่มีท่าทีว่าจะเห็นหกสิบฟุต หนึ่งจุดหนึ่ง ไม่มีท่าทีว่าจะเห็นเลยผมผมเคยคุยกับนอริสไปยูนโตนอริสเขาเวลาเขาคุยเนี่ยเขาจะไม่คุยเป็น boost เขาจะถามคุณตี้คุณตี้ออกตัว launch control เนี่ยกี่แรงม้า เราก็งงฮะอ่ะกี่แรงม้าของ you หมายความว่าไงวะอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออก็คือคุณ boost เท่าไหร่อ่ะที่จะได้กี่แรงม้าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาออกตัวประมาณเก้าร้อยแรงม้า ผมว่าเก้าร้อยแรงม้านอริสนี่ boost เท่าไหร่ก็ประมาณเนี่ยสองบาร์แปด ผมก็บอกผมออกตัวอยู่ boost ประมาณบาร์สอง นอริสเขาก็ถามว่าเฮ้ยทำไมออกตัวน้อยจังบาร์สองนี่มันกี่ม้า ห้าร้อยหกร้อยม้าอะไรเงี้ย เขาก็จะคุยอ๋อคุณออกตัวห้าร้อยหกร้อยม้าใช่ไหมแต่ทางฝั่งอเมริกาผมออกตัวกันเก้าร้อยม้า บางคันออกตัวกันพันม้าก็คือหมายถึง boost ที่เขาใช้อย่างนั้นเอง ก็คือเมืองนอกออกตัว boost สองบาร์แปด ถามว่าประเทศไทย <laughs> ใครออกได้บ้างสองบาร์แปดไม่มีทาง track ด้วย track ด้วยเพราะว่าต้องต้องยอมรับว่าเขาเป็นประเทศแบบ ผู้นำของ drag ในอเมริกาแล้วก็สปอนเซอร์เขาเยอะ เงินลงทุนก็เยอะแล้วก็ เขาก็เลยมีทุนพอที่จะมา พัฒนาสนามแต่เราก็ต้องยอมรับว่า สปอนเซอร์มันไม่เหมือนกัน คือคนอยู่อเมริกาเนี่ยซื้อน้ำยาน้ำยาโค้ดแท็กถังหนึ่งเนี่ย แปดหมื่นสมมุตินะสมมติตัวเลขแปดหมื่นเขาค่าเงินเขาต่างกับเรา เขาทำงานกินเงินเดือนเขาก็สตาร์ทกันเจ็ดแปดหมื่นละแต่บ้านเราเนี่ย เงินเดือนปริญญาตรีก็เริ่มกันเท่าไหร่หมื่นกว่าบาท เทียบกับราคาน้ำยาโค้ดแท็กมันก็ ถือว่าแพงแต่คนบ้านเขาน้ำยาโค้ดแท็กถังหนึ่งอ่ะมันไม่ได้แพงไหนจะภาษีไหนจะขนส่งอีกอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้ต้นทุน
แล้วมันยังต้องสั่ง
cost มันต่างราคาน้ำยาโค้ดแท็กไม่ได้ต่างแต่พอมาเปรียบเทียบกับค่าครองชีพกับเงินที่ใช้เนี่ยค่าเงินเนี่ยมันทำให้มันต่างเยอะไงธรรมดา
ห้องเครื่องอาจารย์อ่ะมันกลายเป็นว่ามันดูธรรมดาไปเลยครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะเพราะเดี๋ยวนี้รถรถทุกคันก็ pattern ใกล้ๆกัน
อ่า
อ่าแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็นิยมแต่งสงแต่งสวยดูแล้วแบบโอ้โหปิ๊งอะไรเงี้ยคือคือสมัยนี้ไม่เหมือนสมัยก่อน
ครับ
สมัยก่อนแรงห้องเครื่องไม่สวยอ่ะ
อ่า
เขาเขาไม่ได้สนแต่สมัยเนี้ย ไม่ได้แล้วนะต้องแรงด้วยต้องสวยด้วยมันเป็นเทรนด์นะมันเป็นเทรนด์อย่างอื่นไม่มีอะไรเลยก็คือมีแค่เปลี่ยนอัตราทดเกียร์แล้วก็กำลังทำ transfer อยู่
ครับ
ใช่กำลังทำ transfer ขับสี่อยู่แล้วก็แก้ระบบช่วงล่างใหม่หมดเปลี่ยนค่า K สปริงใหม่หมด แล้วก็ balance weight ใหม่ คราวนี้เราก็ balance weight กลับกลายมาเป็นรถขับหน้าเหมือนเดิมเมื่อก่อนใน weight ที่อยู่ข้างหน้าผมมองออกหมดเพราะคิดว่ามันเป็นขับสี่แล้วมันจะถีบบางส่วนเอาไปเพิ่มด้านหลังด้วยแต่ตอนนี้กลับมาเป็นขับหน้าหมดเลย ยังไงก็ต้องพึ่งล้อหน้าอยู่ดี
ปกติอาจารย์มันเวลามันออกมันออกเท่ากันไหมครับสี่ล้อ
ยังไงก็ไม่เท่า เพราะว่าระหว่างชุดหน้ากับชุดหลังไม่มีเฟืองได มันจะไปผ่านที่ตัวนี้ตัวเดียว มันไม่เหมือน อี โว ที่ใช้เฟืองขับทั้งหมดเลย แล้วมันจะมี slipper ที่มันคอย หนืดระหว่างชุดหน้าชุดหลังไม่ให้มันต่างกันเยอะ บางคนก็เอา slipper ตัวนี้ออกแล้วใส่ spool ให้ข้างหน้าข้างหลังหมุนเท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ Honda เนี่ยไม่มีทางที่จะหมุนเท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมันก็เหมือนน้ำยาฟรีปั๊มฮะมันไม่มีทางหนืด หนืดได้ขนาดนั้นเพราะมันไม่ใช่ชุดคัดแผ่นแต่ละแผ่นมันไม่โดนกัน มันอยู่ใน น้ำยา
เกียร์อาจารย์ใช้เกียร์อะไรครับ
พี พี จี ครับสี่ speed เหมือนเดิมแต่เราเรียงอัตราทดใหม่
อ๋อใช่
เราเอาหลายๆอัตราทดมารวมกันแล้วเราก็มาจัดเรียงกันใหม่
อือฮึ
เอาเกียร์หนึ่งเกียร์สองจากชุดนี้เกียร์สามชุดนี้เกียร์สี่ชุดนี้มาเรียงกันใหม่ แล้วเราก็หาเฟืองท้ายใส่เข้าไประบบ NOS อันนี้เพิ่มไปหัวหนึ่ง นี่ฝังไปหัวหนึ่ง
ก่อนหน้านี้ก็มีมาตลอด
ไม่มีนะเพิ่งใส่ปีนี้แต่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า <laughs> ฝังไว้ก่อนก็หาจังหวะยิงไม่ได้นะเอาจริงๆเนี่ย
อ๋อเหรอ ไม่คิดไม่รู้ว่าจะยิง
ก็ไม่รู้จะวางยิงจังหวะไหนเหมือนกัน
ที่สปีดดีทำแบบว่าออกตอนออกวูดยิงอย่างนั้นนะ
เขาเขาเป็นเกียร์ออโต้ไง ออกตัวเขาออกตัวถ้าไม่ใช้ NOS เรียกรอบอะมันจะออกไม่ได้ เพราะเกียร์หนึ่งก็ต่ำมากเกียร์ออโต้ส่วนใหญ่เกียร์หนึ่งก็ หนึ่งจุดแปด สองจุดศูนย์ อะไรเงี้ย ไม่เหมือนกัน เกียร์พวกนี้เกียร์หนึ่งนุ่น สองจุดหก สองจุดเก้า อะไรเงี้ยฮะ เกียร์ถ้า สองจุดศูนย์ ไม่ฉีด NOS ออกก็น่าจะออกและเหี่ยวไปเลย น่าจะรอนานอะไรมีไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีให้ใช้ ปักไปก่อนถ้าเกิดโอเครถลงพื้นดีมีจังหวะให้ฉีดก็ฉีด
ในมุมอาจารย์เป็น tuner อันนี้กล่องอะไรครับ
อี เอ็ม ครับก็ยัง อี เอ็ม อยู่เราเราถนัดด้วยแหละ ใช่กล่อง อี ซี ยู ผมมองว่า เวลาจะเลือกกล่องอะ เลือก tuner ดีกว่า เลือก tuner ว่าคุณจะเลือกใครมาจูนรถคุณ แล้ว tuner เขาถนัดอะไรให้เขาใช้อย่างนั้น นั่นนั่นคือ key นะพี่ว่า key นะกุญแจสำคัญเลยคือถ้าจะเอากล่องที่ tuner ของคุณไม่ถนัดอะไรเงี้ยมันก็ มันก็อาจจะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ มันคือการเลือก tuner ฮะมันไม่ใช่การเลือกกล่องอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมน่าจะได้ซ้อมเร็วๆนี้เดี๋ยวซ้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเรียกเลย <laughs> ผมว่ารถไหวนะ แต่ว่าเราจะขับไหวหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปลองกัน
อาจารย์จะขับเองไหม
<laughs> ก็ขับเองเหมือนเดิมอะใช่เราก็ยังอยากขับอยู่ ยังอยากสนุกอยากมีส่วนร่วมอะไรเงี้ยคือก็ไม่อยากไปยืนดูเขาแข่งเฉยๆอะอยากลงไปหวดด้วยอะไรเงี้ย Souped Up ปีที่แล้วเนี่ยยังขับแบบ ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กยังแบบปรับตัวไม่ค่อยทันตาผ้าๆอยู่เลย <laughs> ส่วนส่วนใหญ่อะเราจะตอนแข่งจริงเราไม่ค่อยพร้อมไง เราพักผ่อนน้อยงานก็เยอะไม่ค่อยได้นอนแล้วร่างกายมันก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ก็ปีนี้เลยเริ่มไว เริ่มไวขึ้นและให้มีเวลาได้พักผ่อนอะไรเงี้ยเพราะเพราะถ้าดูตามกำหนดการอะ Souped Up ต้นเดือนธันวา ก่อน Souped Up อาทิตย์หนึ่งอะจะต้องมีงานแข่งที่กัมพูชาแล้วก็ก่อนงานแข่งย้อนไปอีกสองอาทิตย์ก็เป็นอีกงานแข่งของกัมพูชาเหมือนกัน แล้วเป็นงานแข่งสามประเภทเลย drift off-road drag ซึ่งเรามีรถลูกค้าที่เราต้องรับผิดชอบทั้งสามงาน เราต้องทำรถไป service ลูกค้า ไปดูแลลูกค้าตอนแข่งทั้งสามงาน ตอนนี้กำลังพยายามบริหารคือจะเอาให้ drag ให้ให้จบไปก่อน คือคืออาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยรถต้องเสร็จละ จะว่างกลับมาซ้อมไม่ซ้อมก็อีกเรื่องหนึ่งวันไหนก็อีกเรื่องหนึ่งแต่รถต้องเสร็จละเพราะว่ามีงานรอที่นู่นอีกพอสมควรผมว่าทุกคนยังคาดหวังนะแล้วผมมองว่าอย่างอย่างปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีแรกที่ กลับมาจัดหลังโควิดเนาะ แล้วก็ทุกคนก็แบบไม่ทันตั้งตัวอุปกรณ์ยางอะไรพวกนี้ก็คือมันเก็บค้างปีมาเยอะแล้วหลายอย่างมันก็ใช้ไม่ได้รถที่มาแข่งก็อาจจะพร้อมบ้างไม่พร้อมบ้าง แล้วก็ อาจจะกล้าๆกลัวๆเอ้ยจัดแข่งจริงไหมอะไรเงี้ยแต่ผมว่าปีนี้รถที่จะมาแข่งอ่ะผมรับประกันว่าพร้อมกับปีที่แล้วทุกที่ ทุกอู่รับประกันว่าคนที่มาแข่งปีนี้เพราะฉะนั้นต้องติดตามฮะ ผมผมดูแล้วหลายคันไปซ้อมก็มีสถิติใหม่กันแทบทุกคันเลย ผมมั่นใจว่าปีนี้เนี่ยน่าจะสนุกโดยเฉพาะโพซิครับอย่าลืมตามไปเชียร์อาจารย์ผมด้วย <laughs> speed ดี <laughs> ก็ GT Garage ก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับถึงตอนนี้จะอาจ จะแบ่งเวลาไปดูแรงงานที่กัมพูชาบ้างแต่เราก็ยังทำเหมือนเดิมที่เดิมโฟล์ก ออดี้ยุโรปฮอนด้าก็ยังทำเหมือนเดิม ครับก็ติดต่อ direct ตรงกับผมได้ Messenger Facebook ก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าเป็นเบอร์โทรส่วนตัวบางทีอาจจะโทรไม่ติดเพราะอยู่ฝั่งนู้นโทร Messenger Facebook ดีกว่าครับขอบคุณครับ